สวัสดีครับพบกับเบญจมินทร์นะครับผมบ้านและที่ดินนะครับผมวันนี้จะพามาชมบ้านหลังนี้เลยนะครับผมเป็นโครงการหมู่บ้านบุรีรมย์นะครับผมเลียบคลอง2เขตคลองสามวานะครับผมบ้านหลังนี้นะครับผมมีเนื้อที่ทั้งหมดอยู่ที่ 50.6 ตารางวานะครับผม4ห้องนอนครับผมแล้วก็2ห้องน้ำครับ บ้านมือ2รีโนเวทหลังนี้เดี๋ยวไปชมกันนะครับผมภายในเรามีการตกแต่งอะไรไปบ้างครับผมและก็รีโนเวทส่วนไหนนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวพาไปชมภายในนะครับผมเชิญเลย ครับผมสำหรับบ้านหลังนี้นะครับผมเป็นโครงการหมู่บ้านบุรีรมย์นะครับผมเลียบคลอง2เขตคลองสามวานะครับ เนื้อที่ทั้งหมดบ้านหลังนี้นะครับผมอยู่ที่ 50.6 ตารางวานะครับผมเขาเรียกว่า4ห้องนอนและก็2ห้องน้ำครับผมหน้าบ้านนะครับผมจอดรถได้2คันนะครับผมแล้วก็ภายในบ้านจอดรถได้อีก1คันนะครับนี่ครับ คือบ้านหลังนี้เราได้รีโนเวท เปลี่ยนกระเบื้องใหม่ให้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ทาสีทั้งหลังนะครับ นี่ครับผมบ้านค่อนข้างจะเงียบสงบนะครับ จะเป็นเมนหลักเลยนะครับผมตอนนี้อยู่ใกล้กับสโมสรนะครับผมนิดเดียวเองครับผมแล้วก็สวนหย่อมครับผมถ้าลูกค้ามีเด็กเล็กนะครับผมไปเดินเล่นออกกำลังกายก็สามารถเดินใกล้นะครับผมตัวนี้บ้านเงียบครับบ้านหลังนี้ครับคือเขาให้เนื้อที่ตั้งเยอะมากเลยนะครับผมสำหรับบ้านหลังนี้ เนื้อที่ตั้ง 50.6 ตารางวาเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับอันนี้ก็คือภายในบ้านครับผมฝั่งซ้ายมือก็จะเป็น ที่ ลานซักล้างนะครับผมไว้สำหรับ ใส่ เครื่องซักผ้าด้านนอกก็ได้นะครับผมเรามีการทาสีปรับปรุงใหม่ให้เรียบร้อยเลยนะครับผมทั้งหลังเลยครับผม นี่ครับ พื้นกระเบื้องครับผมเราปูพื้นกระเบื้องเกรด A เลยนะครับนี่ครับอันนี้ภายบริเวณบ้านนะครับพื้น กระเบื้องใหม่เลยครับผมทาสีให้ใหม่ทั้งหมดเลยครับ นี่ครับคือ เราเข้าได้2ทางนะไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านตรงนี้นะครับผม แล้วก็เวลาจอดรถหรือว่าจะสะดวกเข้าฝั่งนี้ก็ได้นะครับนี่ เดี๋ยวพาไปชมภายในนะครับผม เพราะภายในมีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างครับผม นี่อันนี้ก็คือ บริเวณบ้านก่อนนะครับผมให้ดูบริเวณบ้านก่อน ครับนี่ก็จะเป็นสวนหย่อมก็ได้นะครับผมทำเป็นสวนหย่อมแล้วก็เป็น เอาม้าหินอ่อนมาวางไว้ตรงนี้แล้วก็ทำเป็นที่ปิกนิก ข้างบ้านก็ได้นะครับผมนี่นอกบ้านได้เลยครับอันนี้บรรยากาศก็จะร่มรื่นหน่อยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวไปดูภายในนะครับผมภายในเรามีการตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับผมนี่พื้นกระเบื้องครับผมเห็นไหมครับจะเวลาเข้ามาจะได้ให้ความอบอุ่นนะครับผมแล้วก็อากาศเย็นเลยทีเดียวนะครับสำหรับกระเบื้องปูพื้นแบบที่ลายจะเทาๆนิดๆนะครับผม แล้วก็กำแพง ผนังครับผมแล้วก็มีการทาสีให้ใหม่หมดเลยครับผมตัวนี้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นไฟติดตั้งที่สวยงามครับผมเวลาห้องรับแขกครับผมตรงนี้ ครับ ไปดู ก่อนจะขึ้นไปดูส่วนอื่นนะครับผมนี่มาดูห้องนอนห้องล่างนะครับผมเผื่อมีผู้ใหญ่หรือว่ามีเด็กนะครับผมก็นอนด้านล่างได้นะครับผมห้องนอนด้านล่างนี่ครับ นี่อันนี้ก็คือเราบิ้วพวก เฟอร์นิเจอร์ให้เรียบร้อยนะครับผมบิ้วติดผนังเลยครับผมอันนี้ก็ใช้งานได้ตามปกตินะครับ นี่ห้องน้ำห้องค่อนข้างจะกว้างพอสมควรนะครับ นี่ครับมีมุ้งลวดให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ ภายใน แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับผมห้องน้ำก็ ห้องน้ำสุขภัณฑ์ทุกอย่างเรามีการเปลี่ยนให้ใหม่ครับผมสุขภัณฑ์ในห้องน้ำเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย นี่ครับ เดี๋ยวไปดู บริเวณห้องครัวครับผมเวลา แม่บ้านพ่อบ้านชอบทำกับข้าวนะครับผมห้องครัวแล้วก็มีการ ปรับปรุงรีโนเวทตรงให้ใหม่หมดเลยนะครับผมนี่เคาน์เตอร์ครัวครับผมจะเป็นตัวยาวๆเลยนะครับแล้วก็เคาน์เตอร์ครัวของเราก็จะมี แก๊สครับผมหัวแก๊สให้หัวแก๊สก็2หัวนะครับสำหรับถังแก๊ส ลูกค้าที่ซื้อบ้านก็มาซื้อใส่เพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็มีที่ดูดควันให้ด้วยนะครับที่ดูดควันเป็นระบบไฟฟ้านะครับผมเสียบไฟฟ้าก็ใช้งานได้เลยนะครับ นี่สำหรับ เคาน์เตอร์ครัวของเราแล้วก็มีซิงค์ล้างจานนะครับผมเป็นสแตนเลสนะครับผมตัวนี้แล้วก็ด้านล่างครับแล้วก็ใช้งานได้ปกติครับผม ไปใส่ของอะไรได้เลยครับส่วนประตูฝั่งนี้ครับผมก็เปิดทะลุออกไปแล้วก็ทำเป็นห้องปิกนิกได้นะครับผมด้านนอกเลยครับห้องปิกนิกได้เลยครับผมฝั่งนี้ แล้วก็มีมาฝั่งนี้ตรงนี้เราสามารถทำตรงที่ เครื่องซักผ้าได้นะครับผมเพราะว่าเราต่อ น้ำให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ต่อไฟให้เรียบร้อยครับผมตัวนี้ ครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ครับผมลานซักรีดซักล้างเหมือนเดิมครับผม นี่ฝั่งนี้ครับผมก็สามารถเปิดทะลุออกไปได้เหมือนกันนะครับผมนี่ฝั่งนี้จะเป็นปูกระเบื้องยาวหมดเลยนะครับผมหลังบ้านจนถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ไปดู ห้อง ด้านบนดีกว่าครับห้องด้านบนก็สวยงามครับผม บริเวณบ้านก็สวยงามครับโดยรวมแล้วก็น่าอยู่มากครับผมบ้านหลังนี้นะครับ อันนี้ก็คือบริเวณ หน้าบ้านนะครับ แล้วก็ เวลาแขกไทยมาก็นั่งพักผ่อนตรงนี้ได้เลยหรือว่าติดทีวีเพิ่มเติมครับก็ติดตรงนี้ได้ครับผมแล้วแต่สะดวกสบายนะครับผมที่จะจัดสรร เองครับผมลูกค้าที่ซื้อบ้านหลังนี้ก็จัดสรรเองได้เลยครับ ก่อนขึ้นไปดูบนบ้านนะครับผมก็ตรงใต้บันไดนะครับผมแล้วก็มีที่เก็บของเก็บสัมภาระครับผมเก็บเครื่องไม้เครื่องมือก็เก็บตรงนี้ได้นะครับผมเป็นห้องเล็กๆครับผมห้องเก็บของนะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านบนนะครับผมนี่ครับอันนี้เราก็มีการทาสีให้ใหม่ครับผมเป็นสี ครีมนะครับผมตัดด้วยกับสีขาวนะครับ ตรงมุกตรงนี้ก็ทางขึ้นค่อนข้างจะกว้างพอสมควรนะครับเนี่ย ครับตอนนี้สำหรับขึ้นมาข้างบนนะครับผมขึ้นมาจะเป็น3ห้องนอนนะครับผมอันนี้ก็จะไปเจอห้องน้ำก่อนนะครับห้องน้ำก็จะแยกส่วนให้เป็นอย่างดีครับผมแล้วก็ สุขภัณฑ์ทุกอย่างเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดครับ ครับ ทุกอย่างเลย นี่ครับ ชักโครกเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับผม ฝักบัวแล้วก็ ตรงนี้เป็นกระจกครับผมแล้วก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย ครับแต่ห้องน้ำจะมีห้องหนึ่งนะครับผมเป็นห้องใหญ่ที่ทะลุเข้าได้นะครับผมเนี่ย อันนี้จะเป็นห้องใหญ่นะครับผม นี่จะมีระเบียงด้วยนะครับผมสำหรับห้องใหญ่ มีระเบียงเปิด ระเบียงออกไปได้เลยครับผม รับบรรยากาศธรรมชาติได้เลยครับผมตื่นแต่เช้า นี่ครับ มีระเบียงให้เรียบร้อย นี่ครับ แล้วก็ตรง ตู้เสื้อผ้านะครับผมแล้วก็มีการบิ้วครับผมบิ้วให้เลยครับผม บิ้วให้เรียบร้อย พื้นปูกระเบื้องให้เรียบร้อยนะครับผมตัวนี้สวยงามนะครับผม โดยรวมแล้วก็น่าอยู่มากครับผม นี่แหละครับอันนี้ก็คือภายในห้องนอนห้องใหญ่ครับผมตัวนี้ นี่บรรยากาศดีมากครับตื่นเช้าขึ้นมาก็ชมบรรยากาศได้เลยครับ อาจจะพาไปชมอีก2ห้องนะครับผม เข้าห้องนี้ก่อนละกันนะครับผมอันนี้จะเป็นห้องนอนห้อง size mini นิดนึงครับผม นี่กว้างครับผมที่ติดกับ หน้าบ้านเหมือนกันครับ ให้พักผ่อนได้สบายครับผมตัวนี้ห้องนอนกว้างมากครับ นี่แหละครับ ติดมุ้งลวดให้เรียบร้อยนะครับผมพื้นปูกระเบื้อง ให้เรียบร้อยนะครับผม นี่ เป็นลายเหมือนลายไม้ เป็นลายไม้นะครับผมพื้นปูกระเบื้อง มาดูห้องนอนอีกห้องนี้ครับแต่อยู่ฝั่งนี้จะเย็นนิดนึงนะครับผมฝั่งนี้ นี่ครับห้องนอนห้องนี้ห้องที่4ครับผม นี่ครับห้องสุดท้ายกว้างครับถ้ามีเด็กหรือว่าห้องพระห้องอะไรก็ใช้ห้องนี้ได้ครับ ห้องค่อนข้างจะกว้างพอสมควรครับผมตอนนี้ ลูกค้าสนใจก็ทักเข้ามาคุยกับเบนจามินได้นะครับคุณแทนครับผม099นะครับผม5352500นะครับ เนี่ยอันนี้จะเป็นตรงมุกนะครับผมขึ้นมาก็จะเป็น นี่ครับมีไฟมีอะไรให้เรียบร้อยครับผมตรงมุกตรงบันไดนี่ครับ นี่ครับ กว้างครับบ้านใหญ่พอสมควร กับเนื้อที่ตั้ง 50.6 ตารางวาเลยทีเดียวครับ โอเคครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ครับผมลูกค้าที่สนใจบ้านหลังนี้นะครับผมเป็นโครงการหมู่บ้านบุรีรมย์นะครับผมเลียบคลอง2ครับผมเขตคลองสามวานะครับผมบ้านหลังนี้นะครับผมมีเนื้อที่ทั้งหมดนะครับผมอยู่ที่ 50.6 ตารางวานะครับผม4ห้องนอนและก็2ห้องน้ำนะครับผมส่วนราคานะครับผมและก็รายละเอียดทุกอย่างนะครับผมฝากไว้ใต้คลิปหมดแล้วนะครับผมอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมช่องเบนจามินนะครับผมบ้านและที่ดินนะครับผมเบอร์โทรของเบนจามินครับผมคุณแทนนะครับ099นะครับผม5352500นะครับผม099นะครับผม5352500นะครับผมโอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าหรือว่ามีบ้านสวยๆหรือบ้านรีโนเวทนะครับผมเดี๋ยวจะมาไลฟ์หรือว่าทำคลิปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคครับขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ